รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. จากที่ครูร้องเพลงข้างต้นนะครับ เราก็ได้ยินมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนะครับว่า head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Shoulder นะครับในที่นี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหัวไหล่นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับคุณครูก็จะสอนนะครับในเรื่องของ the part of the body นะครับใน part ที่ 2 นั่นเองนะครับ ใน part ที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับในส่วนของส่วนกลางนะครับของร่างกายของเรามีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ตัวแรกนะครับในส่วนของ part ที่ 2 ในวันนี้นะครับ เรามารู้เรื่องเกี่ยวกับ shoulder shoulder S H O U L D E R นะครับ อ่านว่า shoulder นะครับ S H O U L D E R นะครับ shoulder shoulder ในที่นี้แปลว่าหัวไหล่นะครับ shoulder อ่านว่า shoulder S S ในที่นี้คือชอช้างนะครับ shoulder นะครับ shoulder ในที่นี้คือหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ของเรานะครับ ตัวที่2นะครับนั่นก็คืออะไรครับ ในส่วนของหน้าอกนะครับ ในส่วนของหน้าอกของเรานะครับ นั่นก็คือ chest นะครับ chest C H E S T นะครับ C H E S T นะครับ นั่นคือ chest chest แปลว่าหน้าอกนะครับเรามีทุกคนมีหน้าอกนะครับหน้าอกของเรานะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผู้หญิงอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้ชายอีกแบบหนึ่งนะครับ ในนี้ครับคือ chest นะครับ ต่อไปนะครับนั่นคือ stomach นะครับ stomach S T O M A C H นะครับ S T O M A C H stomach ในที่นี้นะครับ แปลว่าท้องนั่นเองนะครับ ท้อง stomach stomach cake ท้องนั่นเองนะครับstomach ต่อไปนะครับนั่นก็คือคำว่า elbow E L B O W นะครับ E L B O W elbow elbow ในที่นี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหัวไหล่นั่นเอ๊ะแปลว่าข้อศอกนะครับ elbow แปลว่าข้อศอกนะครับ ข้อศอก elbow นะครับ elbow ตัวต่อไปนะครับ arm A R M อ่านว่า arm นะครับ arm แปลว่าแขนนะครับ แขนในที่นี้อาจจะหมายถึงตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แขนมันจะยาวนิดนึงนะครับ นี่คือ arm นะครับ A A M arm แปลว่าแขนนะครับ ต่อมานะครับ wrist wrist W R I S T W R I S T นะครับ อ่านว่า wrist นะครับ wrist แปลว่าข้อมือนะครับ ข้อมือตรงนี้นะครับ wrist wrist แปลว่าข้อมือ ต่อมานะครับ นั่นก็คือ finger F I N G E R finger นะครับ นิ้วมือมีหลายนิ้วมือนะครับ ดังนั้นเราเติม s ข้างหลังด้วยก็ดีนะครับ fingers นั่นเอง finger แปลว่านิ้วมือนะครับ finger ที่นี้อาจจะมี thumb มี index finger middle finger ring finger และก็ little finger นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ แต่นี่คือ finger นะครับ finger แปลว่านิ้วมือนั่นเองนะครับ finger ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ hand นะครับ hand hand ก็คือมือนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูเพลงประกอบนะครับและให้นักเรียนฝึกจำกันไปชมกันเลย
The parts of the body, the body part song, the parts of the body, the body part song, the parts of the body, the body part song. This is the body part song. This is my shoulder, this is my chest, this is my stomach, this is my elbow, this is my arm, this is my wrist. These are my fingers, five in each hand. The parts of the body, the body part song, the parts of the body, the body part song, the parts of the body, the body part song. This is the body part song.
ยังไงบ้างครับนักเรียนเกี่ยวกับเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ This is my shoulder. This is my chest. This is my stomach. This is my elbow. This is my arm. This is my wrist. This is my wrist. These are my finger. Five in the hand. Hand นะครับ hand อ่ะอันนี้คือ shoulder. This is my shoulder. This is my chest. This is my stomach. This is my elbow. This is my arm. This is my wrist. These are my finger. Five in the hand นะครับในมือนั่นเองนะครับ finger อยู่ที่มือนะครับอ่ะในวันนี้นะครับในวันนี้part ที่2นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ